ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ทุ่มกับ 9 นาทีนะครับ ก็ฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่า มีน้อยนะครับ มีน้อยมันเป็น ค่ำคืนวันจันทร์นะครับ คู่ที่เลือกมาเนี่ยก็เป็นฟุตบอลลีกรองนะครับ เป็น ลีกเดอฝรั่งเศส 2 นะครับ จะเตะในเวลาตี 2:45 นาทีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง USL ดันเคอร์นะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของก้องนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ คู่นี้ จะบอกว่าแรงบันดาลใจก็ไม่ใช่ <laughs> เพราะเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ในกลุ่มไลน์สมาชิกเนี่ยผิดนะครับ มันเป็นคู่ของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็แบดเจอกับลอง ต้องบอกเลยว่า กรณีเนี่ยเหมือนกับคู่นี้เลยนะครับ กรณีเนี่ยเหมือนกับคู่นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นสถิติการเจอกัน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยไอ้แบดเนี่ยไม่เคยชนะลองเลย เทียบโอนมากับคู่นี้ USL ดันเคอร์ก็ไม่เคยชนะกองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปไอ้คู่เมื่อวานใช่ไหมคู่แบดเนี่ย ราคา handicap fixed odds เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ไหลลงจาก ราคาเปิดครึ่งลูกลงมาเหลือปอนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ fixed odds ที่จ่ายก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมดูว่า มันจะหลอกไหมแต่ถ้ามันเป็นทรงเดิมนะครับ มันเป็นทรงเดิม ว่ากันไม่ได้ไปมองไปโฟกัสว่ามันเป็นคู่ที่ราคาแปลกนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน อันดับดีกว่า แล้วก็ ต่อน้อยใช่ไหม อันเนี้ยยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่ แล้วก็ดีกว่าเยอะนะ เพื่อนๆดูสถิตินะ ตอนเนี้ย USL ดันเคอร์เนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับ ก็ 15 เกมเนี่ย 10 ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับ มี 28 แต้ม คือถามว่า ความเข้มข้นในเกมวันนี้ดันเคอร์เอาไหม ก็ต้องเอานะครับ เพราะว่าถ้าชนะเนี่ย อย่างน้อยๆ พวกเขาจะขึ้นไปอยู่ที่ 3ละแซงเม็ดขึ้นไป แล้วก็ มีแต้มเท่ากับปารีสนะครับ แล้วก็จะตามหลังโรลิยองแค่ 2 แต้มนะครับ เอาไหม เอา คิดว่าเอานะครับ ในขณะที่กองเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 นู่นนะครับ อยู่โซนแดงแล้วนะครับ ลงเล่น 15 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับ มี 15 แต้มนะครับ ซึ่ง ถ้ามองกัน ถ้า <coughs> ปกติเนี่ย เราไปมองโฟกัสที่ราคาแปลกเนี่ย ยังไงคู่นี้ก็ต้องลองกองนะครับ ซึ่งก็เหมือนเมื่อวานเนี่ยไปลองล้องไอ้ล้องไอ้กองเนี่ย <laughs> ดูว่าชื่อมันดันคล้องจองกันอีกนะล้องกับกอง ถ้าดูแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่โฟกัสที่ราคาแปลกไปตามกระแสน้ำอะเนาะ สมควรเลือกดันเคอร์วันนี้นะลองดูสถิติของดันเคอร์นะ มันน่ากลัวมากนะนี่เห็นไหม ดันเคอร์เล่นในบ้านเนี่ย <coughs> 8 เกมชนะ 7 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ มี 21 แต้ม ลอริยองเนี่ยแข่ง 8 ชนะ 8 นะในบ้าน <coughs> ทีนี้ ถามว่าวันนี้ถ้าโดยมองโดยศักยภาพอะ ดันเคอร์ยังไงมันก็เหนือกว่านะครับนี่ดู กองเนี่ยลงเล่นนอกบ้านเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับ <coughs> เห็นบทเรียนเมื่อวานแล้วเนี่ยผมว่าวันนี้ เขาจะให้เราไปโฟกัสที่ราคาแปลกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าแล้วก็ไปลองเสร็จแล้วโอ้โหเมื่อวานไอ้แบรดเนี่ยชนะล้องไปถึง 4-1 ครึ่งแรกก็ขาดแล้ว 2-0 แล้วนะครับ แล้วดูจากสถิติของดันเคอร์ <laughs> เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนี่ยเห็นไหม สถิติการเล่นในบ้านเนี่ย7 เกมเนี่ยนะครับ ยิงทุกนัดนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ย2กว่าเห็นเห็นอยู่แล้ว2กว่าเห็นเห็นอยู่แล้วประมาณ2นะถ้าเอา3ตัวนี้ตัดมาใส่เอา3ตัวนี้ตัดมาใส่ ค่าเฉลี่ยยิงในบ้านเนี่ย เกมละ2ประตูอยู่แล้ว แล้วเกมรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนียวมากอะเสียน้อยนะครับเสียน้อย นี่เห็นไหมสถิติเจอกันเนี่ย ดันเคอร์ไม่เคยชนะเลย ถอดแบบมาจากเมื่อวานเลยนะ ทีนี้อ่ะเรามาไล่เรียงราคากันนะ อย่างที่บอกอะราคาเปิดมันเปิดจากครึ่งลูก 83 ลงมาเหลือปอ 85 นะครับลงมาเหลือปอ 85แล้วก็ fixed odds เนี่ยนี่ทรงนี้นะครับ fixed odds เนี่ยเหมือนก้องจะสู้ใช่ไหมเหมือนก้องจะสู้ เห็นคู่เมื่อวานแล้วจะไปก้องก็ไม่ใช่เรื่องนะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าไปดูในเรื่องของ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่า นี่โอกาสของก้องมีโอกาสที่จะเสียประตูครับในหน้าของปอใช่ไหม เนี่ย แล้วก็ ถึงแม้ว่า rate มันจะให้สูสีนะมันก็ไม่ได้ขาดนะทั้งที่อันดับเนี่ยมันแตกต่างกันเนี่ย แต่ว่าอ่ะลองดูนะครับคู่นี้ผมอยู่ USL Dunker นะ ลองเล่นราคาดูซึ่งถ้าเพื่อนๆที่อยู่หน้าบอร์ดเนี่ยถ้าไม่อะไรมากจะลองลุ้นราคานะ ลองดูว่าถ้ามันเปรียบเทียบกับไอ้คู่แบดกับล้องเนี่ย มันจะออกมาทรงเดียวกันไหมราคานี้น่าลงทุนเหมือนกันนะ เสมอได้ 6-1 กับหน้าปอ 86 นะครับ เนี่ย เนี่ยสองราคาเนี้ยเพื่อนๆก็เลือกเอานะ ถ้าจะลองเล่นราคาเนี่ยลองดูที่เสมอ 6-1 ก็ได้นะครับ ลงทุนไปสักนิดสักหน่อยก็ไม่เสียหลายนะครับ ส่วนราคานี้ มันน่าจะที่เป็นที่โต๊ะพับอยู่แล้วนะครับ ส่วนราคานี้เป็นหน้าบอร์ดนะ ลองดูนะครับลองดูแต่ถ้าผมมองแล้วมันก็ fixed odds อย่างเงี้ยต่อแบบไม่น่าต่อเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะทำได้เนี่ย อย่างดีก็เสียหูแหละเพื่อนๆอ่ะนอกจากท่านที่เลือกเสมอ 6-1 นะแต่มองคิดว่าวันเนี้ย ก้องมันไม่น่าจะบุกช็อกบุกมาชนะได้หรอกนะ ยิ่งแบบโอ้โห ราคาเนี่ยเห็นเมื่อวานมาจะเหมือนกันเดะเลยเนี่ย <coughs> ลองดูว่า จะมาทรงไหนนะครับ ลองดูเปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ย ก็ไม่ได้เทมาที่ USL Dunker ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยของ USL Dunker มีแค่57ของก้องมี43นะครับ สถิติก้องมันก็แย่นะจริงๆอ่ะดูดิ เล่นนอกบ้านมาทั้งหมด6เกมเนี่ย ยิงไปแค่4เม็ด นะครับไม่ยิงทั้ง3เกมนะแล้วเสียประตูทุกนัดด้วย ลองไปตามกระแสดูนะครับเพราะว่า เห็นเมื่อวานแล้วโอ้โห มัน ร้องมันน่ามาจริงๆมันยังยุ่ยเลยนะ แล้วดูวันนี้ไอ้ก้องเนี่ย ชื่อมันดังคล้องจองกันอีกมันเกาะเอวกันไปกันแล้วกันนะเพราะงั้นเราอยู่ดู USL Dunker นะนะ เพราะงั้น ขอ ต่อเจ้าบ้านนะครับ ผมเขียนย่อว่า USL นะ Dunker นะครับ ที่ราคาป86นะครับ หรือถ้าท่านที่ไม่ซีเรียสเรื่องราคาก็อยู่ที่เสมอ 6-1 นะครับ เนี่ย คิดว่า UL Dunker น่าจะมีแต้มแล้วกันนะน่าจะมีแต้มก็ไปวัดกันว่า อ่ะราคามันออกมาแปลกขนาดนี้มันจะให้ยุ่ยเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะส่วนท่านไหนที่ต้องการสมัคร ช่วยเหลือกันนะครับก็สมัครมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะก็จะส่งในเรื่องของทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งไปถึง LINE ส่วนตัวของท่านนะครับแอดมาได้ที่ LINE ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDETNAMOO นะครับประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ